สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกันในบทที่ 4 ค่ะ เรื่องร้อยละและอัตราส่วน แบบฝึกหัดแรกนะคะ 4.1 จะเป็นการทบทวนใน ที่เราเคยเรียนมาในชั้นป.5 ค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่ 1 ให้หาผลคูณนะคะของ 12 คูณด้วยเศษ 5 ส่วน 4นะคะ มันก็จะเป็นเราสามารถที่จะตัดทอนได้นะคะ 12 ตัวนี้เป็นตัว เศษนะคะ ส่วน 4 ตัวนี้เป็นตัวส่วน สามารถตัดทอนได้ค่ะ ระหว่าง 4 กับ 12 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 3 เป็น 12 ค่ะ ก็จะเหลือเป็น 3 คูณ 5 เป็น 15 นะคะ ส่วน 1 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 15 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 9 คูณเศษ 14 ส่วน 36 ค่ะ 9 คูณเศษ 14 ส่วน 36 สามารถตัดทอนได้นะคะ 9 กับ 36 โดยใช้สูตรคูณแม่ 9 มาตัดทอนค่ะ 9 คูณ 1 เป็น 9 9 คูณ 4 เป็น 36 ค่ะ แล้วก็จะได้ว่าข้างบนจะเหลือเศษ 14 ข้างล่างส่วน 4 ค่ะ ยังสามารถตัดทอนได้อีกนะคะ โดยจะใช้สูตรคูณแม่ 2 มาตัดทอน 2 คูณ 2 เป็น 4 แล้วก็ 2 คูณ 7 เป็น 14 ค่ะ ได้เป็นเศษ 7 ส่วน 2 นะคะ อยู่ในรูปของเศษเกินค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะ โดยการนำ 7 ตั้งแล้วหาร 2 2 คูณ 3 เป็น 6 ค่ะ ลบกัน 7 ลบ 6 เหลือเศษ 1 เพราะฉะนั้นก็เขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้ว่า 3 นะคะจำนวนนับเศษ 1 ส่วน 2 ค่ะ เป็นคำตอบของข้อนี้ไป เราก็จะตอบ 3 เศษ 1 ส่วน 2 ต่อไปข้อที่ 3 เศษ 6 ส่วน 45 คูณ 5 ค่ะ เศษ 6 ส่วน 45 คูณ 5 สามารถตัดทอนได้ 5 1 เป็น 5 5 9 45 นะคะ สูตรคูณแม่ 5 มาตัดทอน ก็จะได้เป็นเศษ 6 ส่วน 9 แล้วก็ตัดทอนได้อีกนะคะ ใช้ 3 มาตัดทอน 3 2 เป็น 6 3 3 เป็น 9 ค่ะ ได้คำตอบเป็นเศษ 2 ส่วน 3 ต่อไปเลยเศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ ข้อนี้ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เศษ6ส่วน4คูณ26 เศษ6ส่วน4คูณ26 สามารถตัดทอนได้ใช้ 2 ก็แล้วกันนะคะ 2คูณ2เป็น 4 2คูณ3เป็น 6 ค่ะ แล้วก็เท่ากับ ข้างบนยังเป็น3คูณ26ส่วน2อยู่นะคะ สามารถใช้2ตัดทอนได้อีก 2 1เป็น 2 2 13 เป็น 26 ค่ะ ได้คำตอบเป็น3คูณ13 เป็น 39 ตอบ 39 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 100 คูณเศษ 28 ส่วน 35 นะคะ ตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ มองเห็นแล้วค่ะ จะใช้แม่7นะคะ ตัดทอน 28 กับ 35 7 4 28 7 5 35 ค่ะ แล้วก็จะใช้ 5 นะคะ ตัดทอน 5 กับ 100 เลย 5 1 เป็น 5 5 คูณ 20 เป็น 100 ค่ะ แล้วก็จะเหลือคำตอบคือ 20 คูณ 4 เท่ากับ 80 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ เศษ5ส่วน 24 คูณด้วย 56 เท่ากับ มองเจอหรือยังว่าตัวไหนกับตัวไหน น่าจะเป็น 24 กับ 56 เนาะ อาจจะใช้ 8 ก็แล้วกันค่ะ 8 7 เป็น 56 8 3 เป็น 24 แล้วก็จะได้คำตอบเป็น 5 คูณ 7 เป็น 35 ส่วน 3 แล้วก็ ต้องเขียนในรูปจำนวนคละแล้วล่ะนะคะ 3 คูณ 11 ค่ะ เป็น 33 35 ลบ 33 เหลือเศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 11 เศษ 2 ส่วน 3 ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยช่องว่าง ไปดูข้อ 1 เลยค่ะ เศษ3ส่วน4เท่ากับช่องว่างส่วน 24 นะคะ ในการที่จะหาช่องว่างแบบนี้ หาค่าของช่องว่างแบบนี้ค่ะ ก็จะใช้ 2 วิธีคือการคูณและการหารนะคะ เรามาดูข้อนี้ เราสังเกตว่าตัวส่วนจาก 4 ไปเป็น 24 นี้นะคะ เกิดจากการ 4 คูณ 6 ค่ะ เกิดจากการคูณด้วย 6 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเศษ3ส่วน4เท่ากับ 4 คูณ 6 3 ก็ต้องคูณ 6 ด้วยนะคะ เท่ากับ 18 ส่วน 24 ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วย ช่องว่างคือ 18 ค่ะ ตอบ 18 ไปเลย ต่อไปข้อที่2อ่ะ งงใช่ไหมล่ะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยากเลย ข้อที่ 2 ค่ะ ก็จะสังเกตว่าจาก 6 ไปเป็น 42 เกิดจากการที่ 6 คูณด้วย 7 นะคะ ก็จะได้เลยเศษ 6 ส่วน 5 เท่ากับเศษ 6 ส่วน 5 6 คูณ 7 5 ก็คูณ 7 ด้วย เท่ากับเศษ 42 ส่วน 35 ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยช่องว่างคือ 35 ค่ะ ตอบไปเลยค่ะ 35 อ้าว ข้อที่ 3 นะคะ สังเกตเห็นว่า 32 ตัวเนี้ยไปหา 8 นะคะ เกิดจากการที่ 32 เนี่ยหาร 4 เท่ากับ 8 นะคะ อ้าว แล้วสงสัยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าคูณหรือหาร เราต้องสังเกตนะคะ 2อย่างนี้คือสังเกตอันแรกนะคะ เราจะต้องตั้งตัวที่มีทั้งเศษและส่วนเนี่ยที่เป็นเต็มเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะคะ ตัวเนี้ยเห็นไหม2อันเนี้ยมีทั้งเศษและส่วน แล้วก็ไปหาตรงที่มีตัวเลขเหมือนกันนะคะ นั่นคือ 4 ไปหา 24 ก็เพิ่มขึ้นก็คือการคูณ แล้วก็ 6 ไปหา 42 ก็เพิ่มขึ้นก็คือการคูณ แต่ตรงนี้เรายึดเศษ 20 ส่วน 32 นะคะ เสร็จแล้วจาก 32 ไปหา 8 เนี่ยมันลดลงแสดงว่าใช้วิธีหาร แค่นี้เองนะคะก็จะได้ว่าเศษ 20 ส่วน 32 เท่ากับ 20 ส่วน 32 หาร 4 20 ก็หาร 4 ก็จะได้เป็น 8 ส่วนเศษ 5 ส่วน 8 นะคะ ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยช่องว่างคือ 5 ตอบ 5 ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะยึดตรงนี้นะคะเป็นหลัก แล้วก็โยงไปหาตัวที่มีตัวเลขเหมือนกันจาก 81 ไปหา 9 ลดลงแน่ๆนะคะ ดังนั้น 81 หารอะไรล่ะได้ 9 ก็คือ 81 หาร 9 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เศษ 81 ส่วน 63 เท่ากับ 81 ส่วน 63 หาร 9 หาร 9 เท่ากับเศษ 9 ส่วน 7 นะคะดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยช่องว่างก็คือ 7 ตอบ 7 ค่ะ สุดท้ายข้อ 5 และข้อ 6 นะคะเหมือนเดิมค่ะ ยึดตรงนี้ไว้เลย จาก 40 ไปหา 8 ค่ะ ลดลงนะคะ แสดงว่า 40 ตัวนี้หารด้วย 5 ค่ะก็จะได้ 40 ส่วน 15 เท่ากับเศษ 40 ส่วน 15 หารด้วย 5 หารด้วย 5 เท่ากับ 40 หาร 5 เท่ากับ 8 15 หาร 5 เท่ากับ 3 ค่ะ ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยช่องว่างคือ 3 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เราก็จะยึดเศษ 15 ส่วน 28 ไว้ จาก 28 ไป 84 ค่ะ เพิ่มขึ้นแสดงว่าเกิดจากการคูณ คูณด้วยอะไร คูณด้วย 3 นั่นเอง เพราะ 8 3 เป็น 24 ลงท้ายด้วย 24 นะคะ ครูมุกก็จะได้เศษ 15 ส่วน 28 เท่ากับเศษ 15 ส่วน 28 28 คูณ 3 15 ก็คูณ 3 ด้วยนะคะ ส่วนด้วย 84 15 คูณ 3 ได้ 45 ค่ะ ดังนั้นจำนวนที่แทนด้วยช่องว่างคือ 45 ค่ะ ตอบ 45 ไปเลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่ยากเลย เด็กๆหลายคนนี่งงนะคะตรงนี้ เอาไปต่อกันเลยค่ะ ที่ข้อ 3 ใหญ่ให้แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาค่ะ ข้อที่ 1 โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับร้อยละเนาะ ร้านค้าติดราคากระเป๋าไว้ 3,450 บาทค่ะ ลดราคา 20% ร้านค้าจะขายกระเป๋าราคาเท่าใด เริ่มต้นจากคำว่าลดราคา 20% ของราคาที่ติดไว้นะคะ ดังนั้นติดราคากระเป๋านะคะ ร้านค้าเนี่ยติดราคาไว้ที่ 3,450 บาทค่ะ แล้วลดราคาไป 20% นะคะ ก็คือเศษ 20 ส่วน 100 แล้วคูณด้วยราคาที่ติดไว้ สามารถตัดทอนได้ค่ะ 0 ตัด 0 แล้ว 0 ตัด 0 นะคะ ก็จะเหลือ 345 คูณ 2 ค่ะ เป็น 690 บาท นี่คือราคาที่เขาลดให้ ดังนั้นร้านค้าจะขายกระเป๋าราคา 3,450 ลบ 690 ค่ะ อันนี้เราก็ไปจัดการลบเอาเลยนะคะ ที่กระดาษทดของเราค่ะ 3,450 ลบด้วย 690 ค่ะ 0 ลบ 0 เหลือ 0 นี้เหลือ 3 15 ลบ 9 ก็เหลือ 6 3 ลบ 6 ไม่ได้ค่ะ เหลือ 2 เป็น 13 ค่ะ เหลือ 7 ค่ะ แล้วก็ 2 ดังนั้นร้านค้าจะขายกระเป๋าราคา แหม 2,760 บาทค่ะ นี่คือราคาที่ร้านค้าเขาจะขายให้นะคะ 2,760 บาท ตอบเป็นเลขไทยกันไปเลย ไปต่อกันที่ข้อ 2 ค่ะ แก้วตาซื้อหูฟัง 980 บาท ขายให้เพื่อนขาดทุนร้อยละ 15 แก้วตาขายหูฟังราคาเท่าใด เริ่มกันที่ขายขาดทุนร้อยละ 15 ก่อนเลยนะคะ แก้วตาซื้อหูฟังมาคือราคาทุนค่ะ 980 บาทนะคะ ขายขาดทุนไปเศษ 15 ส่วน 100 คูณด้วย 980 ค่ะ เท่ากับตัดทอน 0 ตัด 0 นะคะ แล้วก็ 5 3 เป็น 15 5 2 เป็น 10 ค่ะ แล้ว 2 ก็ตัดทอนได้อีก 2 1 เป็น 2 2 4 เป็น 8 ค่ะ 2 9 เป็น 18 ค่ะ เหลือเป็น 3 คูณ 49 ค่ะ 3 9 เป็น 27 ใส่ 7 ทด 2 3 4 12 13 14 ค่ะ 147 บาท นี่คือราคาที่ขายขาดทุนไป ดังนั้นแก้วตาขายหูฟังราคา 980 ลบ 147 เท่ากับเท่าไหร่ จัดการลบเลยนะคะ 10 ลบ 7 เหลือ 3 7 ลบ 4 เหลือ 3 9 ลบ 1 เหลือ 8 ดังนั้นแก้วตาขายหูฟังราคา 833 บาทค่ะ สุดท้ายค่ะข้อที่ 3 คุณซื้อรองเท้าคู่หนึ่งราคา 1,240 บาท ขายไปได้กำไร 15% คุณขายรองเท้าราคาเท่าใด เริ่มต้นจากเงื่อนไขเลยค่ะ ขายได้กำไร 15% ต่อไปราคาทุนค่ะ คุณซื้อรองเท้าคู่หนึ่งราคา 1,240 บาท ขายได้กำไร 15 ส่วน 100 คูณด้วย 1,240 ค่ะ สามารถตัดทอนกันได้เลย 0 ตัด 0 ค่ะ 5 คูณ 2 เป็น 10 5 คูณ 3 เป็น 15 ค่ะ 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 2 เป็น 4 3 คูณ 6 12 นะคะ 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 6 เป็น 18 ค่ะ นี่คือราคาที่ขายได้กำไรนะคะ กำไรที่ขายได้ ดังนั้นคุณขายรองเท้าราคา 1,240 บวกกับ 186 เท่ากับ 6 แล้วก็ 8 บวก 4 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 1 บวก 2 เป็น 3 เป็น 4 ค่ะ แล้วก็ 1 ค่ะ คุณขายรองเท้าราคา 1,426 บาทค่ะ จบไปนะคะสำหรับแบบฝึกหัดที่ 4.1 ค่ะ ไว้เจอกันในแบบฝึกหัดที่ 4.2 ต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ